สนับสนุนโดยบริษัทซิสทอนิกส์จำกัด โจรไซเบอร์แฮกโรงพยาบาลเรียกถึง 63,000 ล้านบาท
เข้าไม่ได้โดนล็อกรหัสอยู่
ภัยคุกคามทางไซเบอร์
โดน ransomware
องค์กรไทยถูก ransomware ไวรัสเรียกค่าไถ่ทั้งสิ้น 30 ครั้ง ความเสียหายมากกว่า 1,000 ล้านบาท
อุ๊ย เฮ้ย หายไปไหนอะโอ้ยข้อมูลของบริษัทอยู่ในนี้หมดเลย หายหมดเลยอะ
Ransomware หรือโปรแกรมเรียกค่าไถ่พอโปรแกรมตัวนี้เข้าสู่คอมพิวเตอร์ของท่าน สิ่งแรกที่มันจะทำคือจะเอาไฟล์ทั้งหมดของคอมพิวเตอร์ของเราครับ เข้ารหัสเอาไว้ หมายความว่าข้อมูลในคอมพิวเตอร์ทุกอย่างของท่าน จะถูกโปรแกรมตัวนี้ล็อกไว้ และท่านจะไม่สามารถปลดล็อกได้ ยกเว้นท่านจะมีรหัสจากมิจฉาชีพ และถ้าท่านอยากได้รหัสท่านต้องจ่ายเงินให้เขา เราถึงเรียกเขาว่าโปรแกรมเรียกค่าไถ่ครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดโรงพยาบาลที่มีคนไข้มาวันวันหนึ่งเนี่ยเป็นพันๆคน อยู่ดีๆ เจอ ransomware ตัวนี้เข้าไปครับ คนไข้ที่มาประวัติการรักษา ประวัติแพ้ยา การจ่ายยาทุกอย่างไม่สามารถเข้าถึงได้ครับ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องสมมุติครับ แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว การที่คุณจะโดนโปรแกรมเรียกค่าไถ่ได้ จะมาจากเช่น เข้าไปโหลดโปรแกรมเถื่อนครับ เว็บลามก หรือเข้าไปกดลิงก์ต่างๆนานาที่ทำให้เราโดนโปรแกรมตัวนี้มาใช่ไหมครับ ปัจจุบันมีสิ่งที่เหนือกว่านั้นครับ Ransomware as a Service หรือโปรแกรมเรียกค่าไถ่พร้อมใช้งานครับ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากครับ เพราะปัจจุบันคุณไม่มีทางรู้เลยว่า คนที่คุณไม่รู้จัก หรือคนที่ทำงานของเรา ถ้าไม่หวังดีอาจจะเอา Ransomware มาเสียบ USB ให้เราตอนไหนก็ได้ครับ เราจะป้องกันได้ยังไงครับ วิธีแรกครับ ทุกครั้งที่เราทำงานเราต้อง backup ข้อมูลของเราไว้ก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นการ backup ใส่ USB ใส่ฮาร์ดดิสก์หรือ backup ขึ้นไปในคลาวด์นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดครับ 2. เว็บไซต์ต่างๆนานาที่เราไม่รู้จักโปรแกรมเถื่อนที่หลอกใช้ฟรีแทนที่ต้องเสียตังค์ไม่ควรไปใช้ครับ และวิธีที่ 3 นะครับ ไม่ควรเอา USB ที่คุณไม่รู้จักหรือไม่ใช่ของคุณเข้ามาเสียบในเครื่องครับ สรุปนะครับ ทุกครั้งที่คุณทำงาน คุณควร backup ข้อมูลเอาไว้ทุกกรณีนะครับ เพราะวันใดวันหนึ่งถ้าคุณโดนโปรแกรมเรียกค่าไถ่มาแล้ว คุณก็แค่ล้างข้อมูลออก และเอาข้อมูลที่ backup ไว้มาใช้ได้ทันทีครับ เพราะต่อให้คุณโดนโปรแกรมเรียกค่าไถ่และจ่ายเงินให้เขา ก็ไม่มีใครการันตีได้ครับ ว่าคุณจะได้ไฟล์กลับมาจริง ๆ คุณผู้ชมครับ รูปที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่รูปผมจริงๆครับ เพราะคือรูปที่ผมไปสอนให้ AI รู้จักผมและสั่งให้เปลี่ยนสูทให้ผมนะครับ และวิธีการนะครับเพียงแค่ผมหารูปตัวเองสัก 10-20 รูปที่แตกต่างกันอัปโหลดเข้าไปให้เขาครับ แล้วสอนเขาว่านี่คือผมซันนี่เสร็จปุ๊บบอกเขาว่ารบกวนเอารูปผมตอนนี้ครับไปใส่สูทให้หน่อย เพียงแค่คุณผู้ชมเข้าไปในเว็บไซต์ และไปเลือกโหมด character ครับพอเลือกโหมด character เสร็จปุ๊บเขาจะให้เราเอารูปของเราที่แตกต่างอัพขึ้นไปสอนเขาแล้วกด training ครับพอ training เสร็จปุ๊บเขาจะมี AI เป็นหน้าตาของผมครับเช่นรูปนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้เขาใช้ AI ทำและ AI ตัวนี้มีชื่อว่า Freepik ครับหลังจากนี้ผมไม่จำเป็นต้องไปถ่ายแบบที่ไหนแล้วครับเพราะว่าสามารถสั่งให้ AI เปลี่ยนสูทให้ผมได้เรื่อยๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัท Systronics จำกัด ผู้นำเข้าอากาศยานไร้คนขับในประเทศไทยและหุ่นยนต์เสมือนจริงอัจฉริยะ และนี่คือ The Source Code รู้ทันมหันตภัยไซเบอร์ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:40 น.ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อกลับมาเจอกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย